ตอนนี้รถไฟฟ้ามาแล้วครับ ไปกันเลย ไป
ตอนนี้นะครับผมจะนั่งรถไฟฟ้าไปสนามบินดอนเมืองนะครับ เราเริ่มจากสายสีเหลืองเลย เส้นลาดพร้าวนะครับ แล้วเราจะไปยังไงต่อนะ ติดตามกันเลยนะครับ ไปกันยาวๆเลย ซึ่งผมจะไปขึ้นเครื่องนะครับ เพื่อกลับบ้านที่นครศรีธรรมราชนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็ถึงสถานีปลายทางแล้วนะครับ สถานีลาดพร้าว เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนรถไฟฟ้าอีกสายหนึ่งนะครับผม
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานี
ตอนนี้ผมถึงสถานีลาดพร้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปต่อรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับผม นี่ไปทางนี้เลย ไปครับ เราไปทางนี้เลยครับผม ซึ่งถ้ามองออกไปก็จะเห็นแยกรัชดานะครับ ตรงที่รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเลี้ยวเข้าสถานีนะครับผม เนี่ยครับ กระบวนที่เรามาเมื่อกี้เขาจะกลับสำโรงละ นี่คือสถานีลาดพร้าวตรงแยกรัชดาเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปลงลิฟต์กัน พอออกจากลิฟต์มาก็เจอ ห้างชั้นใต้ดินนะครับผม ของรถไฟฟ้าใต้ดิน นะครับผมนี่เป็นห้างเลยนะ ห้างใหญ่โตเลย เราก็เดินทางต่อไปนะไปลงรถไฟฟ้าใต้ดิน เนี่ยครับชื่อห้างกูรูมาร์เก็ต ไป ลงรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและรถไฟฟ้าใต้ดินครับเราสามารถใช้บัตรนี้แตะได้เลยนะครับซึ่งถ้าเราใช้สายสีเหลืองแล้วมาใช้ใต้ดินก็จะลดค่าธรรมเนียมแรกเข้านะครับผม ซึ่งตอนแรกก็จะหักก่อนแล้วก็ค่อยคืนตอนกลางคืนนะครับผมตามระบบมัน นี่ข้างล่างก็ยังมีของกินขายอยู่นะ ใครหิวๆก็ซื้อกินกันก่อน เนี่ยป้ายก็บอกเลย นี่เสื้อผ้าก็มีขายนะเยอะเลย ไปเราลงข้างล่างต่อ ถ้าเรามาแบบปกติก็จะซื้อเนี่ยตั๋วตรงนี้นะครับผม หรือไม่ก็ ตู้หยอดนะฮะแต่เรามีบัตรนี้เราสามารถเข้าได้เลยไม่ต้องต่อคิว อ่าเนี่ย กดผิดที่ เขิน <laughs> เลย ลงต่ออีกชั้นหนึ่งลงมาสามสเต็ปเลยแปลว่าต้องลึกมากเลยเนาะ ฝั่งนี้ไปห้วยขวางสุขุมวิทนะ ส่วนฝั่งนี้ไปบางซื่อเตาปูนเราไปฝั่งบางซื่อนะครับ เพื่อจะไปลงบางซื่อแล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าอีกสายหนึ่ง คนเยอะมากเลยเนาะแน่นเลยเลย นี่คือชั้นชานชาลานะขึ้นรถนะผม เนี่ยลิฟต์อยู่ตรงนี้เอง เนี่ย คือดีเขาเข้าแถวนะไม่แย่งกัน ดูเข้าแถวเป็นระเบียบเลยครับผม ซึ่งเขาจะมีป้ายบอกนะว่ากี่นาทีรถจะมาเราจะได้เตรียมตัวไว้นะครับผม รถมาแล้วจ้า โอ้ดีนะคนไม่แน่นไปเลย
ตอนนี้เราขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ สายสีน้ำเงินนะครับ ปกติคนจะแน่นมากเลยนะครับผม ซึ่งอันนี้ก็แน่นนะครับ แต่ถ้าเป็นฝั่งที่ไปทางสุขุมวิทนะครับ จะแน่นกว่าครับผม
ถึงแล้วครับบางซื่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันดีนะครับผม ขึ้นข้างบนเลย เนี่ยครับรถไฟที่เรามาเมื่อกี้ แล้วเราก็ออกทางออกสามนะครับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผม เราก็แตะเหมือนเดิมครับผม ไม่พลาดแล้วคราวนี้ ไป นะครับเดินมาตามทางเลย โอ้โหทางยาวไกลเลยครับผม ซึ่ง ทางนี้น่าทำใหม่นะครับ ตอนที่เขาทำ สถานีกลางบางซื่อนะครับผมเพราะเมื่อก่อนก็ยังไม่มีทางเชื่อมอย่างนี้นะครับผม เป็นอุโมงค์ยาวมาเลยครับผม ขึ้นทางนี้ก็ได้ หรือทางนู้นต้องทางนู้นเนาะ ไปสแกนอีกรอบ รถไฟฟ้าสายสีแดงยี่สิบบาทตลอดสาย ไปขึ้นไปอีก ซึ่งเข้ามาถึงก็จะมีป้ายรถไฟไปจังหวัดต่างๆเนาะ นี่มีเรือสุพรรณหงส์ด้วยไปดูสิ โอ้มีเรือสุพรรณหงส์จำลองด้วย โอ้ สวยเลย โอ้มีรถไฟทางไกลด้วยก็คือจะมีรถไฟธรรมดาด้วยนะครับและก็รถไฟฟ้าสายสีแดง และ เนี่ยมันก็เป็นแบบว่าศูนย์กลางที่ใหญ่ที่สุดเลยนะของอาเซียนเลยสถานีกลางบางซื่อ ได้แล้วครับไปดอนเมืองครับผม แล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีก
ตอนนี้เราขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วนะครับผม ออกจากสถานีบางซื่อแล้วครับผม หรือกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเอง
Station is
ซึ่งผมก็ได้นั่งเป็นครั้งแรกนะครับ ปกติจะอยู่โซนลาดพร้าวนะครับ ไม่ค่อยได้ออกมาอ่าวันนี้ได้นั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงครั้งแรก เออ ก็โอเคนะครับ ตลอดสาย ยี่สิบ บาทเองนะครับผม ถือว่า ถูกนะครับ เป็นสายแรกเลยที่รัฐบาลให้มีการ อ่าจ่ายค่าโดยสาร ยี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งสองข้างทางก็ ดูเป็นแบบโอเคนะครับ บ้านเรือนแบบสมัยก่อนนะครับ เป็นชุมชนกันอยู่นะครับผม
รถไฟ
ซึ่งถ้าเราไปเส้นทางนี้เราก็จะเห็น
ดอนเมือง
อ่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ว่าในยุคของลุงตู่ก็สร้างไว้นะครับ ซึ่งพูดถึงกันมากมายเลย คืออะไรเดี๋ยวเราไปนะครับ เดี๋ยวถึงแล้วผมจะบอกนะครับผม
Be arriving shortly at Don Mueang Station.
นี่คือวัดเสมียนนารีนะครับ
ตรงนี้วัดเสมียนนารีนะครับ ที่เรื่องชื่อผู้หญิงชุดดำนะครับผม
หน้าโรงเรียน
Doors will open on the left-hand side of the train. We will be arriving shortly.
เนี่ยครับสิ่งที่ผมว่านะครับบ้านริมคลองนะครับ
นี่เราจะเห็นบ้านริมคลองนะที่เขาอ่าพัฒนาใหม่นะ
หลังสี น้ำเงินนะครับ หลังคาสีน้ำเงินนะครับ
นั่นสีฟ้าฟ้าหลังสีฟ้าฟ้านะ
เป็นบ้านริมคลองยุคใหม่นะครับ ที่รัฐบาลของลุงตู่นะครับ
สวยหรูเลย
ได้ เริ่มขึ้นนะครับ ซึ่งนี่เฟสแรกที่เขาได้พักอาศัยกันแล้วนะครับ
นู่นที่เห็นไกลๆเนอะตรงสถานีบางเขนกำลังก่อสร้างอยู่ บ้านริมคลอง นี่คือบ้านแบบดั้งเดิมนะในบ้านริมคลองแบบดั้งเดิม
ซึ่งการปรับปรุงบ้านริมคลองนะครับ เพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนดีขึ้นตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะครับ ถ้าที่อยู่อาศัยดีชีวิตเราก็จะดีนั่นเอง ซึ่งโครงการนี้ครับ นายกลุงตู่เราก็มองเห็นนะครับ การพัฒนาประชากรให้ดีต้องเริ่มจากที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็กำลังพัฒนาไปหลายๆจุดนะครับ ตอนนี้บางจุดก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับผม ตอนนี้เราถึงสถานีดอนเมืองแล้ว
Be arriving shortly at Don Mueang Station.
ตอนนี้ผมถึงดอนเมืองแล้วนะครับ ด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับผมขึ้นมาจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ หรือสถานีสถานีกลางบางซื่อนั่นเอง สิบเอ็ดโมงสิบห้าแล้วเนาะ ผมมาแล้วจะไม่ได้ถ่ายสถานีดอนเมืองได้ไง ก็มาอีกฝั่งนะครับ ขึ้นมาถ่ายอ่าท่าอากาศยานนะครับผม นี่แหละครับ สถานีดอนเมืองนู่นเครื่องบินกำลังขึ้นอยู่ แอร์เอเชียโอ้นี่เครื่องบินเยอะแยะเลยครับผม นู่นกว้างขวางเลยนะ กี่ไร่เนี่ยกว้างมากครับผม นี่คือดอนเมืองนั่นเอง ใครอยากจะชมวิวดอนเมืองก็มาได้นะครับ รถไฟฟ้าสายสีแดงครับ สถานีดอนเมืองครับ ตอนนี้เราก็จะออกไปดอนเมืองนะครับผม เนาะครับ ดอนเมืองไปทางไหนอะ ดอนเมือง
ดอนเมืองที่นี่ดอนเมือง
อ่าเออออกไปประตูไหนไปสนามสนามบิน
ไปไหนฮะสนามสนามบินออกด้านโน้นเลยพี่
อ๋อขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับ แหมเดินมาผิดทางครับไกลเลยทีนี้ ซึ่งเราก็ถามเจ้าหน้าที่ได้เนาะ ว่าไปตรงไหนเรามีปากครับก็เรียกว่ามีแผนที่อยู่กับปากครับถามได้เลยครับผม ไปดอนเมืองกันฝั่งนู้น อันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรเอ่ย รถฟรีเหรอ อ๋อบัตรกรุงไทยแตะจ่ายได้ด้วยเออ น่าเราออกจากรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วครับจะไปดอนเมืองครับ นี่ก็บอกป้ายบอกเลยท่าอากาศยานดอนเมือง เนี่ยครับไปทางนี้เลย มีลิฟต์ลงข้างล่างด้วย มีบันไดเลื่อนแบบนี้ด้วยคิดถึงหน้าเดอะมอลล์รามคำแหงนะเมื่อก่อนมีอยู่ตรงสะพานลอย แต่เดินแบบนี้เราจะเดินเร็วขึ้นนะฮะเรามีสายพานแบบนี้แล้วเราก็เดินไปข้างหน้าเร็วกว่าเดิม ลดระยะ การเดินได้เร็วขึ้น มีป้ายบอกตลอดนะไปรถเฮ้ยไปสนามบินดอนเมืองนู่นไงเห็นแล้ว แอร์พอร์ต ไปเข้าทางนี้ นี่ท่าอากาศยานดอนเมือง ไปอีก มีฝรั่งด้วย โนก็ฝั่งเห็นโน้นทางลงรถไฟฟ้าสายสีแดงนะ นู่นไงที่เรามา อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศเหรอ โอ้มี food court ตอนนี้ถึงดอนเมืองแล้วนะครับผม ไปไปกันต่อ ตอนนี้ก็ถึงภายในอาคารสนามบินสุวรรณภูมินะครับผม จะไปทางไหนต่อเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้ถึงภายในอาคารสนามบินดอนเมืองนะครับจะไปทางไหนต่อเนาะ เนี่ย นกแอร์นะครับผม แล้วตรงไหนต่อนะ แกนตรงนี้เข้ามาแล้วก็มาตรวจสัมภาระต่อนะฮะ เดินเป็นเขาวงกตเลยครับผม ดูสิกว่าจะถึง เนี่ยก็จะมีตะกร้าใส่แล้วก็ตรวจไปเลยป้าย ประตูที่ สี่สิบสี่ ซึ่งเราก็ดูที่ทางเนี้ยครับผมก็จะเขียนไว้ เนี่ยครับเวลาขึ้นเครื่องก็จะมี ประตูจอต่อเข้าไปตรงที่ประตูเครื่องนะครับขึ้นแบบนี้เลย ก็ตกแต่งร้านสวยนะ รู้เลยนี่คือประเทศไทย เนี่ยครับนกแอร์แล้วก็เอเชียอยู่ใกล้กันเลยอะ ลำนี้หรือเปล่านะที่เราจะไปอะ อ๋อนี่เขาเพิ่งจอดเนี่ยเขาเพิ่งเอาโหลดกระเป๋าออกมาเนี่ยครับผม เนี่ยกระเป๋าเพิ่งขนออกมาครับผม นี่ซึ่งกระเป๋าก็โหลดไว้ท้ายท้องเครื่องนะ เนี่ยก็ขนออกมา โอ้สามคำเลย โอ้สามสายการบินเลยนะเนี่ย นาน นกแอร์แอร์เอเชีย ไลออนนะครับนี่คือสายการบินที่บินไปนครศรีธรรมราชนะครับสามสายเลยครับรวมกันตรงนี้เลย ไปไปกันต่อ เนี่ยครับเดินเข้าไปแล้ว ดอยช้างเนี่ยครับ นั่งรอขึ้นเครื่องนะครับผม สลงสลอนเลยครับผม ถ้าใครรอนานๆมานวดก็ได้เนี่ยฝรั่งชอบนวดเลย มัสซาจนะครับมัสซาจเท่าไหร่เนี่ย สามสิบนาทีสองร้อยห้าสิบหกสิบนาทีสี่ร้อยห้าสิบ อ๋อไม่แพงนะครับผม ในสนามบินก็ไม่แพงหรอกระหว่างรอห้องน้ำสนามบินดอนเมืองครับสะอาดนะครับไม่มีกลิ่นเลยครับผม โอ้สะอาดเรียบร้อยแล้วครับผม ภายในห้องสุขาก็มีที่แขวนกระเป๋านี่ เช็ดชู่เช็ดตูดนี่ชักโครก มีที่ตั้ง โอ้เรียบร้อยเลย นี่นกแอร์น่าจะคันนี้หรือเปล่าลำนี้ละมั้ง น่าจะลำนี้ละครับที่เราจะไปกัน นี่ก็เตรียมนะครับผม
สี่ พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปยังท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช
เดินไปอย่างนี้เลยแล้วก็จะต่อเข้าเครื่องเลยเนี่ยเราเห็นเครื่องอยู่แล้วนั่นๆเครื่องเครื่อง เดินเข้านี่เลย เนี่ยจะเข้าเครื่องเรา
ซึ่งวันนี้ผมก็นั่งตรงปีกพอดีนะครับผม เห็นชัดๆเลยนะครับโลโก้สายการบินนะครับ เดี๋ยวก็ต้องนั่งรอกันก่อนนะครับ รอคนขึ้นกันมาก่อนนะครับผม ซึ่งเขาจะมีที่วางกระเป๋าบนศีรษะนะครับผม นี่หนังสือคู่มือนะครับ นั่งดูอ่านเพลินๆก่อนนะครับ ว่าเขาพกอะไรมาได้บ้างนะครับ ผมก็ลืมไปนะครับว่าของเหลวห้ามเกิน หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะครับ โดนทิ้งไปเลย แต่ข้างบนนะครับนี่ ไม่ มันมีอย่างนี้นะครับผม มันเหมือนรถทัวร์เลยเนาะ ไปเราจะเริ่มไปแล้วครับ ซึ่งตรงกลางนี้จะเหมือนเป็นสนามไดกอล์ฟนะครับผม ในกลางสนามบินเนี่ย เห็นมีคนไดกอล์ฟอยู่ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไป ตอนนี้เราอยู่บนฟ้าแล้วนะครับผม อากาศปลอดโปร่งมาก
ยานนานาชาติท่าอากาศยานนานาชาตินครศรีธรรมราชค่ะ เราจะใช้เวลาบินหนึ่งชั่วโมง สายการบินนกแอร์ขอแนะนำผู้ให้บริการท่านบนเที่ยวบินนี้ กัปตันวันทิตเป็นนักบินผู้ควบคุมอากาศยาน นักบินเศรษฐวุฒิเป็นนักบินผู้ช่วยค่ะ
ดูครับท้องฟ้าเนี่ยเมฆรูปทรงสวยเลยครับผม ซึ่งท้องฟ้าปลอดโปร่งมากนะครับ กรุงเทพก็จะอยู่ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ซึ่งลมหนาวกำลังมานะครับ ซึ่งตอนนี้เราเข้าเขตภาคใต้แล้วครับ เราจะเห็นเมฆดำๆมืดๆนะครับ นี่ มืดครึ้มเลยนะครับผม ตอนนี้เครื่องบินลงต่ำแล้วนะครับ เราจะเห็นท้องทะเลนะครับ และก็จะเห็นพื้นดินจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะครับผม และที่สำคัญเมฆฝนเต็มเลยครับ ฝนตกนะครับผม ตอนนี้ถึงพื้นจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ ผมไม่กลับมาหลายปีเลยนะครับ สิ่งแรกที่ผมคิดคือจะเข้าสนามบินยังไงนะ เมื่อก่อนพอเครื่องบินจอดเราก็ลงพื้นนะครับ ลงพื้นสนามบินแล้วก็เดินเข้านะครับ แล้วฝนตกอย่างนี้จะเข้ายังไงนะ เออ ลุ้นกันนะครับผม แต่ก็ว่าสนามบินปรับปรุงแล้ว
แอร์หรือคลิกที่เว็บไซต์ นกแอร์ ดอท คอม ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณและพบกันใหม่ค่ะ Ladies and gentlemen, we have now landed at Nakhon Si Thammarat International Airport. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has come to a complete stop. Use caution when opening the overhead bin and ensure you have all your personal belongings with you. You may now use mobile phone and electronic devices. On behalf of Nok Air, Captain Wantit, First Officer Sethavut and all the crew, we would like to thank you for flying with us. Please call one three one eight or visit our website at nok air dot com for your next trip. Nok Air we fly smile. Thank you and we hope to see you again. ขอบคุณค่ะ
บาย ตอนนี้ลงเครื่องกันแล้วนะครับผม ไปเลย Go to นครศรีธรรมราช
ถึงแล้วครับ ตอนนี้ถึงนครศรีธรรมราชแล้ว ตอนนี้คิดว่าต้องเดินข้างล่างเลยนะ นี่มีอย่างนี้ด้วย เออแรมเลยครับผม เมื่อก่อนลงปุ๊บต้องเดินข้างล่างเลย ตอนนี้มีท่อแบบนี้ละ ฝนตกก็ไม่ต้องกลัวครับผม เนี่ย นกแอร์ที่เรามา จืบออกมาแล้วบอก โอ้สนามบินเขาก็ปรับปรุงใหม่เนี่ย สนามบินนครปรับปรุงใหม่สวยเลยครับผม นี่ สองชั้นเลยนะ นี่เลยนะลำที่เรามาเมื่อตะกี้ ไป มันเป็นอาคารที่เขาทำใหม่นะผม ซึ่ง หลายปีแล้วที่ผมมาก็ตอนนั้นยังเป็นธรรมดาอยู่ ตอนนี้ก็ปรับปรุงใหม่เลยสวยเลย มีป้ายบอกเรียบร้อย นี่ที่รับสัมภาระนะครับผม จะไหลมาอย่างนี้เลย จู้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 ต้องรอนะ ถ้าคนมีสัมภาระก็ต้องรอนะครับผม นี่ ห้องน้ำก็มีครับผม เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อน โอ้สวยจังเนี่ย สถาปัตยกรรมเมืองคอนเลยนะ รูปทรงแบบ เมืองนครเลยฮะ นี่แบบนี้เลย ดูสิ แล้วก็ทำสวยเนี่ยเป็นบึงด้วยอะ น่าน ดูดิ จับจับ แต่ฝนตกนะครับผมเนี่ย ตรงตกแสนสาหัสเลย มาถึงก็ฝนตก พระธาตุเมืองคอนนะจ๊ะ